มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Bung ตะลอนทัวร์นะครับวันนี้นะครับ มีพี่ใจดีนะครับจากช่อง YouTube ด้วยกันนะครับช่องพี่แกก็โตกว่าผมแล้วแหละแต่พี่แกใจดีเหลือเกินนะครับชื่อนี่นะครับดูไว้นะครับพี่เอสอุบลคนก้นครัวนะครับฝากกดไลค์กดติดตามพี่แกด้วยนะครับเป็นพี่ที่จิตใจดีมาก คือมีโอกาสนะครับวันหนึ่งนะครับผมเห็นแกน่าจะเป็นทีมงานสร้างหลวงพ่อพัดนะครับ ผมก็เลยได้ไปเม้นแล้วผมบอกว่าช่วงนั้นผมไม่มีกำลังผมอยากได้ พระหรือเลสสักเส้น แล้วทีเนี้ยผมก็ยังไม่ค่อยมีกำลังเพราะว่าตอนนี้ผมก็ตกงานอยู่ผมก็อยากจะเอาเงินในส่วนนั้นมาจับจ่ายใช้สอยในชีวิตพี่เอสแกก็มีน้ำใจนะครับส่งพระสามองค์นี้มาให้ผมนะครับ เป็น น้ำจิตน้ำใจดีมากๆนะครับสำหรับ พี่ที่ทำ YouTube ด้วยกันเรียนว่าผมไม่เคยรู้จักพี่เอสอุบลคนก้นครัวนะครับผมไปกดติดตามแกในช่อง YouTube นะครับ แล้วแก ก็เห็นผมไปเม้นแกเห็นผมว่าไม่ค่อยมีกำลังนะครับแกก็เลยใจดีนะครับส่งพระสามองค์นี้มาให้ผมนะครับนี่นะครับอีกครั้งนะครับพี่เอสอุบลคนก้นครัวนะครับนี่นะครับน้ำจิตน้ำใจดีๆจากช่อง YouTube นะครับอย่าลืมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับนี่นะครับนิมิตใหม่นิมิตหมายดีๆกับคนที่กำลังสร้าง YouTube นะครับแล้วก็มีกำลังใจให้กันดีๆอย่างนี้นะครับ ได้ยินข่าวนะครับตอนนี้พี่แกน่าจะเป็นทีมงานสร้างหลวงพ่อพัดเลดหลวงพ่อพัดนะครับ กำลังเป็นเสี่ยใหญ่แล้วนะครับแล้วก็แกก็เพาะ พันธุ์กล้วยด่างนะครับใครที่สนใจเล่นกล้วยด่างนะครับ สั่งซื้อแกได้นะครับแกขายไม่แพงครับลองไปดูครับลองไปติดตามใน ช่อง YouTube แกดูนะครับพี่เอสอุบลคนก้นครัวนะครับอีกครั้งนะครับนี่นะพี่โปรไฟล์แกเป็นอย่างนี้นะครับเห็นชัดไหมเนาะกล้องผมก็ไม่ค่อยดีอย่าลืมนะครับไปกดติดตามพี่แกด้วยนะครับพี่แกมีน้ำใจดีมากๆเลยครับฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ไปกดไลค์กดติดตามช่องพี่แกด้วยนะครับตอนนี้เห็นว่าสร้างเหรียญหลวงพ่อพัด พี่แกมีน้ำใจได้ยินข่าวมาว่า พี่แกจะส่งมาให้ผมสักเส้นครับเป็นเหรียญเงินสามบาทสี่บาทขอบคุณมากครับพี่บอกตรงๆนะครับว่าผมไม่เคยรู้จักแกนะครับแกมีน้ำใจดีมากๆกับน้องคนนี้นะครับรู้จักกันในช่อง YouTube รู้จักกันมาไม่นานนะครับแต่แกมีน้ำใจดีมากๆครับขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่สำหรับการมีน้ำใจที่พี่ให้ผมในวันนี้นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับอยากบอกว่าน้ำใจดีๆจากพี่ในช่อง YouTube นะครับมีให้เสมอนะครับผมยังไม่มี เอฟ ซี เพราะว่าช่องผมเล็กมากเพิ่งเปิดช่องมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่ว่าพี่แกมีน้ำใจกับผมมากทั้งๆที่พี่แกรวยเป็นเสี่ยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไหนว่าจะสร้างพระไหนจะเพาะพันธุ์กล้วยตานีกล้วยกล้วยด่างนะครับขายนะครับใครต้องการอีกครั้งนะครับใครต้องการ ซื้อต้นกล้วยด่างนะครับ เข้าไปกดติดตามในช่องเอสอุบลคนก้นครัวนะครับพี่แกขายไม่แพงนะครับ ลองเข้าไปติดตามดูครับแล้วก็บอกมาบอกแกว่าดูจากช่อง Bung ตะลอนทัวร์มานะครับ พี่แกจะลดราคาให้พิเศษนะครับย้ำนะครับผมกับพี่แกไม่เคยรู้จักกันนะครับมีแค่น้ำใจดีๆที่พี่พี่แกมีให้น้องชายคนนี้นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ คนที่ชมคลิปนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ